ไปดูมุกดาหารก่อนนะฮะเริ่มต้นในวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับแก๊งเงินกู้นอกระบบนะฮะที่มีพฤติกรรมก็หลายท่านคงได้ติดตามในข่าวกันแล้วแหละนะฮะแก๊งเงินกู้ก็คือมีการบุกไปข่มขู่ไปทวงเงินถึงที่บ้านบางเหตุการณ์ก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นส่วนกรณีที่มุกดาหารนะครับคุณผู้ชมฮะตามขู่ถึงบ้านทุกวันนะครับขอทั้งต้นทั้งดอกนี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นแบบนี้มายาวนานกว่า4 ปีนะครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายตัวของลูกหนี้เนี่ยทนกับพฤติกรรมของทางฝั่ง แก๊งเงินกู้ไม่ไหวนะครับถึงขั้นเอาภาพวงจรปิดนี้เอามาร้องเรียนกับสื่อมวลชนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะดูภาพวงจรปิดเหตุการณ์ที่เขามีการเก็บหลักฐานเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะฮะก็เป็นภาพของแก๊งเงินกู้นะครับที่บุกมาที่บ้านของทางฝั่งลูกหนี้นะฮะจะเห็น2คนนี้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับมีการเอาปืนแก๊ปขึ้นมายิงโชว์ หน้าวงจรปิดเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ตั้งแต่นู่นนะ15 กรกฎาคมแต่ว่าล่าสุด 24 สิงหาคมก็ มาอีกนะครับนี่คราวนี้เนี่ยไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับเดินเข้ามากัน2คน นะครับนี่มาข่มขู่ถึงที่บ้านนะฮะบังคับให้จ่ายดอก จากเงินที่มีการกู้ยืมไปของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฝั่งลูกหนี้นะฮะเขาบอกว่ามีการพยายามจะยื่นข้อเสนอขอจ่ายเงินต้นทั้งหมดเลยเพื่อปิดสัญญาเงินกู้ไปเลยได้ไหมแต่ปรากฏว่าแก๊งเงินกู้บอกไม่ยอมนะฮะต้องการจะเก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยๆไม่เอาอยากกินดอกนะฮะ อย่ามาทบต้นแบบนี้อย่ามาปิดสัญญา เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านดงอ้อยหนูนะครับที่นาศรีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับคุณผู้ชมฮะโดยทางฝั่งของผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวตัวเองอยู่กันแบบหวาดระแวงนะครับบ้านนี่ก็แทบไม่กล้าอยู่เพราะว่า กลุ่มแก๊งเงินกู้เนี่ยมันมาเป็นประจำนะครับก่อนหน้านี้ยอมรับว่าไปกู้เงินกลุ่มนี้มาจริงๆด้วยความจำเป็นแหละถึงจะรู้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันแสนจะแพงก็จำใจกู้ครับเพราะจำเป็นต้องนำเงินมาลงทุนแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแต่พอเราเนี่ยต้องการจะจ่ายทั้งต้นทั้งดอกเพื่อที่จะปิดหนี้ไปเลยเนี่ย มันกลับไม่ยอมและก็พยายามมารีดดอกทุกวันแบบนี้วันไหนเราไม่จ่ายดอกก็มีวิธีการข่มขู่ตามวงจรปิดเนี่ยเช่นเนี่ยเอาปืนแก๊ปมายิงแบบนี้นะฮะ มันทีก็มันก็กลัวเนาะความปลอดภัยในชีวิตของคนในครอบครัวด้วยนะครับส่วนเหตุผลที่มีการนำหลักฐานนี้มาให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกว่าต้องการจะให้สื่อนำเสนอเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยตื่นตัวหน่อยจะได้เข้ามาดูแลเขาหน่อยนะฮะ นี่นะครับนี่เหตุการณ์ที่มุกดาหารนะครับคุณผู้ชมครับ